พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งอ้ายละวาน บาทเดียวนี่นี่ โอ้ย ประจาด มีแต่ประจาดเนาะ เบิดมื้อมื้อนี้บ่ได้ถ่ายเลยนี่ <laughs> กำลังถ่าย <laughs> กำลังได้มีโอกาสมาถ่ายนะ เซาเมื่อย เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งอ้ายเรา เอ้ย รอบนี้ได้อยู่ดอก เกือบโล คันบ่ว่ากลัว ปาด โพดโพหมากโมหมากแตง ปลายังมาคักมาเนี่ยนะ อุ้ย เต็มเผาแห อุ้ย เอาขึ้นหน่วยจักรอบแล้วมื้อนี้
โอ้ สามอะ
ได้แล้วบ่พอ 30 โล
โอ้ บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่ 10 กว่าเนาะ ได้อยู่แล้วแหละ 10 กว่านี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งครับ คักขนาด อุ้ย โหด ขาวเห็ดจานพานเลย โอ้ อีหลีมันถึกพี่น้องเอ้ย <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับผมนายตั้งใจคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหว่านแหอยู่ชลประทานครับ ห้วยบักอีครับ เป็นห้วยที่ต่อจากแม่น้ำโขงพี่น้อง ปลาจากแม่น้ำโขงครับตัวนี้ ปลาจากแม่น้ำโขงขึ้นมาครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องหว่านครับ มื้อนี้น้ำลงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเพิ่นทางเพิ่นมาตึกสะดุ้งครับผม ก็พอได้อยู่ เลิกเลย หว่านแหบ่แตก เออ
เอาเลย เอา
มาติละ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องครับ หม่องนี้ มันเป็นเหือะใหม่ ระวัง มันเป็นตอใหม่ เบิ่งปลา ยกปลาขึ้นเบิ่งดู เบิ่งครับ มันเนี่ยได้แล้วครับ ประมาณ 2 กิโล 2 หา 3 โอ้ มันบ่ถือเหอะตัวนั้นได้หวาน บ่ของเลยหรอก คือเงียบวะ
ก็คือมันเข้ามาอยู่พี่
เบิ่งครับพี่น้อง ได้บ่หลายครับ นี่มันอยู่นี่นี่
แม่น
เอามาอีกบาทหนึ่ง ได้บ่ เออ ค้อน ค้อน ได้บ่หลายครับพี่น้องรอบนี้ อิหยัง โอ้ ค้อนหามึงเอ้ย ว่าเป็นปลาใหญ่ ปลาครับโขง ปลาเน่าถือแต่ปลาเน่าเว้ย ใส่ปลากับที่มีนี่ครับพี่น้อง ปลาเปียน ปลาจาดหางเหลืองครับ ได้ประมาณจักโลแล้ววัน ได้บ่2 กิโล ประมาณนั้นเนาะ2 กิโลพี่น้อง เอ้า นี่มันก็ ไปอย่างนี้พี่น้องกู บาทละ10 โต บ่นี่เขาสิวานขางคอนคือเก่ากวมคอนไปนี่ ที่มันมีไหม
อ้วนไป
ใส่ มันเป็นไหมได้ทางนะ เบิ่งเงียบไปเบิ่งเงียบไป ให้วานนี่ก่อนกวมเหอะตัวนี้มันที่เขาในเหอะตัวนี้แหละ ยกขึ้นให้นะอ้วนใหม่ตัวนี้นะ มันจีเจ็บหนอนใหม่ตัวนี้ไล่เถื่ออะไรเลย อ้วน ยกขึ้นเนี่ย
งานโล เฮ้ย
นี่แหละมุมมัน มุมมันได้ตัวนี้นะ บังหันนี่เบิ่งเนี้ยตีแหละ มุมมันยังวะ เหมาะก็โดดได้นี่ฮะ บางหันก็ เป็นแนวนี้ตัวบางหันก็ได้ เอาขึ้น โอ้ยเต็มอยู่ ตำตีนอยู่ จับจอใหม่ด้วย เหลื่อมเลยนี่มันเป็นคอนเนี่ย
โอ้ยเขาจะตึกแฮะ
ที่จะงุ่มเนี่ยอันนั้นดิ หูย อ้วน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  ค่อยๆ ของบ่ อย่าดึงแฮงเด้ ของไส ดึงขึ้น ยกขึ้นสูงๆ ให้เห็นนำแหน่ติแหละ อย่าตุก อย่ากระตุก อย่ากระตุก ดึงขึ้นซื่อๆ ปล่อยลงมา ย่านลงมา ย่านลงมา
อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไป ไป เข้าหั้น เข้าหั้น
เอาไป นี่ หว่านหม่องนี้อีกหม่องหนึ่ง หยัง ใส่ อุ้ย เอาขึ้นติแหละ ใส่
อุ้ย มันหลุดน่ะ
ถอยหลังไปขึ้นนะ หม่องคดนะ นี่
ออกแล้ว
หว่านหม่องนี้หม่องหนึ่งนี่
อุ้ย ตัวบักใหญ่ นี่สิออก
โอ้โห ถืกสะดุ้งเขาเจ้า
เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ มันสิหลุด
ยกไป ยกไป
เนี่ยหันมา มันมีหยัง
ใส่
นั่น มันเบิ่งไป
หินหยังวะ สิพาไปอยู่นี่ ตัวเราบ่ไปเนาะ เออ เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว บาดนี้มาแล้วครับ บาดนี้ โอ้โห อีหลีมันถึกพี่น้องเอ้ย บาดแหอ้ายนะ ให้เราเอาขึ้นให้เบิ่งจักบาดนะ เบียดบาดของเจ้านี่คือเป็นตะ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่ง ได้บ่หลายครับรอบนี้ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวเราไป นี่ครับพี่น้องครับเบิ่ง ได้บ่หลายครับรอบนี้ ซ้ำนี่ละ เดี๋ยวเราไปปลดปลานำกันครับ โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ เนี่ย ทางหุ่นงุ้มมือพี่น้อง เอามือจับเอาครับ เดี๋ยว ไปหยาบพี่น้องมันมีแต่หินครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องใหม่ไว้ นี่ ข้างมุมกล้องเป็นยังไงขอตรวจขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่ ขี้ตมติดหนาครับ เอาแบบเรียวๆเลยครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเอาค้อนใหม่ขึ้นมาไกลๆเป็นสับ ง่ายค้อนใหม่ขึ้นมาไกลๆเป็นสับ เราไม่สามารถ
กินตัวกินเขาบ่ ฮะ กินเขาละ
กินกับหมู
จักหน่อยก็มื้อ จักหน่อยสิพามื้อ
อย่าบอกได้เมื่อสิมา
บ่แล้ว บ่ได้มาเลย
เออได้เมื่อจังเนี่ย
หมอแบตอยู่ไสนี่
มันไปจุด
โอ้ย มืดก็คือมืดเลยนะถามว่าหมอแบตอยู่รถ เบิ่งโตปลาพี่น้อง โตปลามีแต่คักๆครับ เดี๋ยวจกให้เบิ่งเลย 3 ตัว เบิดมือครับพี่น้องมื้อนี้ ตั้งแต่ถึงเข้ามาจากโมงเที่ยงเนาะ ตั้งแต่เที่ยงครับ จนค่ำเลยมื้อนี้ กะว่าค่ำหมดแล้วยังสิมื้อ ค่ำจักหน่อย